คุณกิติศักดิ์โอ้โหเป็นยังไงบ้างช่วยกันช่วยเหลือกันทั้ง18ชั่วโมงคุณอยู่ทั้ง18ชั่วโมงเลยเหรอคะ ไม่เปลี่ยนเวรกัน
ไม่ถึงครับผม ทีหลังครับ
อ๋อเปลี่ยนเวรกันอะไรประมาณนั้นเนาะ
ครับเพราะคือจากที่เกิดเหตุนะครับมันรายงานข่าวอะไรไม่ค่อยได้ครับก็
ค่ะ
ส่งทีมน้องๆลงไป
อ๋อ
ไปในพื้นที่เพื่อส่งข่าวมาก่อนครับเราเพิ่งขึ้นมาตอนเช้านะครับก่อนที่จะช่วยขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วอ่ะ
ก็นำขึ้นมาได้ตั้งแต่ 10:45 ครับ
10:45นำขึ้นมาได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
โอ้โหยากมากไหมคะ
ยากครับก็ น้องๆหลายๆหน่วยแล้วก็ ทั้งทหารตำรวจครับลงพื้นที่ทั้งหมดครับช่วยกัน
อืม
สลับกับสับเปลี่ยนที่มันยากก็คือเราต้องไปเจอชั้นหินแล้วก็ต้องใช้แรงใช้มือขุดอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ค่ะ
3 เมตร
อืม
โอ้โห แล้วน้องเขาอยู่ในอาการตกใจไหมเขาร้องไห้เขา อะไรไหมคะ
ตกใจร้องไห้ตั้งแต่ตอน
ทั้งคืนเลยเหรอ
ที่แมคโคร ไปตักใส่หินครับ
อ๋
อืมเสียงมันดัง
แล้วก็มัน
อมันเสียงดัง
ใช่ไหมคะคุณ
เกิดเสียง
ด้วย
กิติศักดิ์
ดังครับครับ
เด็กแค่
ก็เลยร้องไห้ครับ
อืม
ปีกว่าๆ
ค่ะคุณกิติศักดิ์คะอยาก
เนาะ
ครับ
ขอถามนิดนึงคุณกิติศักดิ์
ค่ะ
น้องเขา ปลอดภัยนี่เขามีถลอกปอกเปิกมีอะไรมั้ง
อามี
มี
บาดเจ็บ
บาดแผล
แผลถลอก
ขนาดไหน
อะไรไหมอา
แขนขาครับแล้วก็มีอ่อนแรงเนื่องจากไม่ได้กินอาหารกินนมครับ
อ่อนแรงแต่ว่ายังปกติอยู่อ่อน
อ่อนเพลียใช่ไหม
ปกติครับ
ยังปกติ
อืม
อ้าวทีนี้เล่านาทีการช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนแล้วขั้นตอนการวางแผนปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงแล้วนาทีที่ช่วยเหลือน้องมาได้เป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะอา
ก็ตอนแรกเลยครับก็คือรับแจ้งว่า มีเด็กตกลงไปในบ่อก็ยังไม่เชื่อกันนะครับจนกระทั่งไป
อืม ค่ะ
ส่งทีม ล่วงหน้าไปดูก่อนก็พบว่าอยู่ในท่อก็เลยให้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ มีการใช้กล้อง หย่อนดูระยะว่าตกไปลึกเท่าไหร่ครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ใช้กับเมตรวัดว่ามันยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่เนี่ยครับแล้วก็ ประสานเจ้าของที่แล้วก็ประสาน ตำรวจทหารตำรวจแล้วก็นายอำเภอครับแล้วก็ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องครับมาร่วมเพราะว่าเนื่องจาก หน่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่รับแจ้งเหตุครับอุปกรณ์ มีไม่เพียงพอก็ขอสนับสนุนเชือกสนับสนุนอุปกรณ์ ส่องสว่างต่างๆครับมาทั้งหมด เพราะตรงในไร่ครับมืดมากครับไม่มีแสงสว่าง ครับก็เลยจำเป็นต้องช่วยกันแล้วก็เบื้องต้น10 เมตรแรกครับ10 เมตรแรกก็สามารถใช้แบคโฮได้จาก
อืม อือฮึ
นายกจากผู้ที่ ปฏิบัติงานอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับก็ขอความช่วยเหลือมา
อืม
ดำเนินการตักได้แค่10 เมตรครับแล้วก็หลังจาก10 เมตรก็คือเด็กติดอยู่ที่13 เมตรก็ 13
ค่ะ
อืม
เมตรก็ต้องใช้แรงงานคนครับในการขุดแล้วก็ใช้แบคโฮเล็ก
ค่ะ
ช่วยขุดไปแล้วก็เอาจนกระทั่งถึง ต้องใช้แรงงานมือขุด ผ่านชั้นหินนะครับเข้าไปก็
อืม
เป็นให้เป็นธงแล้วก็ นำเด็กออกมาแต่ช่วงที่นำเด็กออกมาได้ ก็ ถึงตัวน้องก็ประมาณ9 โมงกว่าครับแต่ว่านำออกได้ก็ตอน 10:45
โอ้ย
นึกภาพตาม
อนุโมทนานะตอนน้องออกมาเนี่ย
อืม
ตอนน้องออกมาเนี่ยเป็นยังไงมั่งคะ
ก็เข้าทีมกู้ชีพก็เข้า safe ครับแล้วก็
เซฟอืม
ปิดบังตาก่อนเนื่องจาก
อืมอืมอืม
อยู่ข้างในไม่ได้รับแสงเงิน
อ๋อ
มานานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลย
อืม
เอาออกมาปุ๊บแล้วก็ร่างกายอ่อนแอครับแต่ยังร้องไห้อะไรได้ปกติครับ
อืมอืม
อืม
แล้วทีมกู้ภัยล่ะพอน้องออกมาได้เป็นยังไงเนี่ยพวกเราดีใจขนาดไหนเนี่ย
ก็มากครับก็
คงลุ้นกันเนาะ
ช่วยกันโห่ช่วยกันร้องแล้วก็ กอดคอกันครับเนื่องจากทำงานกันมา17 ถึง 18 ชั่วโมงแล้วครับ
อืมก็แหมพอมาได้พอออกมาได้เราก็ดีใจอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถึงขั้นหลั่งน้ำตาเลยไหมเนี่ย คิดว่านะ
ก็คอขนาดผมก็ยังคอครับ
อืม
ใช่ไหมน้ำตาคลอเลยใช่ไหมอืม
ครับ ครับ
มันทั้งตื้นตันมันทั้ง ดีใจจนมันพูดไม่ออกอะด้วยความที่แบบเออ เราช่วยมาได้แล้วเราดีใจที่น้องไม่เป็นอะไร
อืม
ครับเพราะก่อนหน้านี้มันก็มีเหตุการณ์อื่นไม่เหมือนกันนะครับแต่มีเหตุการณ์อื่นแต่เป็นอุบัติเหตุแล้วก็ช่วยกันมายื้อกันมาช่วยเหลือกันมา12
มีใช่ไหม
ถึง 13 ชั่วโมงครับแต่สุดท้ายเขาก็
อืม
ค่ะ
เสียไงแต่เคสนี้คือน้อง
อื ม
อืม
แข็งแรงแล้วก็อดทนมากครับ
อ๋อขวบกว่าๆอดทนมาก
อดทนมากใช่ใช่นะคะ
ครับ
แล้วน้องเออ ในเคสเนี่ยคือเคสแรกใช่ไหมที่ตกลงในหลุมที่เราเคยเจอเนี่ย
ใช่ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยทำให้เรา
อ๋อเป็นครั้งแรกไม่เคยเจอมาก่อน
ต้องวางแผนต้องเตรียมการต้อง
โอ้
คิดสารพัดวิธีหาผู้รู้ต่างๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือการวางแผนกันนี่มีทั้งผู้รู้มีทั้งทีมงานแสดงความคิดเห็นคืออะไรจนตกผลึกใช่ไหมคะถึงจะ
ใช่ครับ
หาวิธีช่วยได้
อืม
ครับเพราะตอนแรก
เอออันนี้ก็พอสมควรนะต้นนะ
ครั้งแรกก็คิดว่าจะเอาคนตัวเล็กอะลงไปแต่ว่าเด็ก
อ่า
ขนาดได้แค่30 เซนนะครับมันผู้ใหญ่ลงไปไม่ได้อยู่แล้วครับก็เลย
อืม
มันจะเป็นได้แค่เด็กๆแต่เด็กลงไปช่วยเด็กมันก็เสี่ยงกันไปครับ
อืม
ก็เสียงกันไปอืม
10 เมตรครับ เดี๋ยวอากาศมันก็จะหมดก็ไม่ดีกว่าใช้วิธีการขุดดีกว่าครับ
อืมขุดรอบๆโอ้โห ลำบากมากแต่ก็ผ่านอุปสรรคมาได้ขอ
ใช่นึกถึงภาพ ค่ะ
ครับ
ชื่นชมนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมทุกๆคน
ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้ขอชื่นชมกับทุกหน่วยงานที่ร่วมกันนะคะ
อืม
ครับ
นะคะขอบคุณมากและอยากจะฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองยังไงคะเกี่ยวกับกรณีพื้นที่ก่อสร้างเด็กควรมาเล่นไหม ควรจะอยู่ใกล้ไหมอะไรยังไง
ไม่จำเป็นต้องเป็นเขตก่อสร้างครับส่วนใหญ่ก็คือ การอยู่กับเด็กอยู่แล้วครับต้องดูให้แบบตลอดเวลาครับอย่าเผลอ
อืม อืมอืมใช่
คลาดสายตานิดเดียวก็เป็นไปได้ครับเพราะที่เราเจอหลายๆเคสมีทั้งอุบัติเหตุรถชนเด็กอยู่ดีก็วิ่งออกไปถนนก็มี
ค่ะ ก็นั่นแหละสิ ค่ะ
บางทีเด็กก็วิ่งลงน้ำก็มีอย่างนี้ครับมันก็
อืมถูกต้อง
ทำให้มีการทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตก็เยอะครับก็อยากเตือน
ค่ะ ให้ดูแลเต็มที่อย่าให้คลาดสายตาว่างั้นเนาะ
ให้ดูแลให้ดีที่สุด ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไม่ใช่ว่าเขตก่อสร้างอย่างเดียวเขตอื่นก็
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกัน
เออ
อยู่ในบ้านก็เหมือนกันแป๊บเดียวเอา ไปล้วงเอาของเอาอะไรในตุ่มน้ำอีกแล้วอะไรประมาณนั้น
จริงจริง
ใช่
ก็มีใช่ไหม
เด็กๆนะคะอืม
ครับ
ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองแบบนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากคุณกิติศักดิ์ขอชื่นชมนะคะ
ครับ
ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ